หั่นแอปเปิ้ลแบบนี้ใส่ในน้ำเกลือเนาะมันจะได้ไม่ดำ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เอามันไปปั่น ในเครื่องอ่ะง่ายสุดละ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง แอปเปิลใกล้จะแห้ง ประมาณ ก็ไม่รู้นะ มันเริ่มเหนียวเหนียวเข้าที่แล้วเนี่ยน้ำเริ่มแห้งหมดแล้ว ใช้ความร้อนอบอยู่ที่110ถึง120เนาะ อบประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงแหละ เสร็จแล้ว ออกมาได้ดีมากเลย ชอบน่ากินมาก ดูดิ เหมือนน้ำมันกวนเลยอ่ะ แล้วก็ ลองทำไอ้เนี่ย <laughs> ไอ้แบล็คเบอร์รี่เหมือนกันแหละ เอาไปอบ มันก็ ออกมาโออยู่นะเนี่ย น่ากินอยู่นะแต่ว่า เม็ดมันเยอะ มัน น่ารำคาญตรงที่มันมีเม็ดเยอะแค่นั้นเอง มันก็อร่อยอยู่นะ เพิ่งทำครั้งแรกนะเนี่ย